เราต้องหาคุณแจพคออกจากที่นี่ให้ได้ทีนี้มันน่ากลัวมากอยู่เรียฉันไว้นะโอ้มีต๊ะเซฟด้วยอ่ะมันถูกล็อกทั้งหมดถูกล็อกหมดเลย yes โอดูนั่นสิมีคุญแจอยู่ในกล่องแน่นนะมันดูกันว่ามีอะไรจะหากุญแจมาเดี๋ยวนี้เออน่แกลัวมันขยับได้ด้วยอ่ะแต่ฉันต้องหาคุณแจให้ได้วอ้ฉันเจอมันแล้วอน่ากลัวมันคือหนอน อย่างนั้นฉันก็ใจคุณแจยี่มหล้วนี่ต้นเซมไม่มีอะไรแม่จา๋าใครมาลบกวนฉันปิดประตูฮะได้ไม่หัวกิ่นล็อกในเซฟออร์อย่ามาหลอกกันเลยนะเดี๋ยวฉันจะดูเองปิดประตูซะฉันะ้นอนแม่จา๋าฉันกลัวฉันบอกเธอแล้วอ๋อดูสิมีกล่องใหม่มาแล้วด้วยคันนี้จะไปอ,อะไรนะมปะดูกัน แต่ครั้งนี้ตาเถอะ oh <my> เออฉันไม่อยากรู้เลยเออมีบางอย่างขยับอยู่ในนี้อโอ้พระเจ้าอย่าขีนฉันนะแต่ยังไงต้องหาคุณแจให้เจอคุณแจยอยู่ไหนอ่ะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ขอโทษนะคุณง,งูแต่ไม่อยากรบกกนเลยเอ,อ,อยู่ไหนอ่ะเอออมันอยู่นี่เองเฮ้ยพยแยาอ่ะแต่ฉันได้คุณแจแล้วเราต้องเปิดตู้เซเว่นดีกว่าฉันรู้สึกได้ว่าต้องมีคุณแจยอยู่ห้องนี้แน่น ไม่นะฮะฮะเธอชอบคนใจดอกนี้ไหมแรนเธอชอบปะฉันน่าจะเสียผิดแล้วล่ะเธอไปดูกล่องดีกว่ากล่องมาใหม่แล้วก็ได้สิดูโอ้อะไรอะรู้สึกแปลกแปลกอ่ะบางอย่างที่มันลื่นๆืเอ้ยแม่จ๋าสันอาจจะไม่ใช่น้ำโมกนะโอ้ได้โปรดโอ้สนใจคณใจแล้วล่ะ มันอยู่ในนี้เอ๊ะนักเรียนขี้แยมันขันโม้จริงๆหรือเปล่าช่างเถอะเดินมันไปแล้วไม่เปิดตู้เซฟกันดีกว่าในนี้ต้องมีอะไรเจ๋งๆแน่นอนมาดูกันตู้นู้ม่เคยอยู่บ้างอ้าวแม่จ๋าฉันถูกคลังข้าวจอมตีช่วยด้วยช่วยฉันทีแกฉันคิดว่าฉันเลืกติดตู้แล้วโอ้มีกล่องใหม่มาแล้วฉันต้องไปหากุญแจแล้วเหรอได้ขอให้มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะผมมีบางอย่างเล่นๆอยู่ข้างในนี้ ฉันไม่รู้มันคืออะไรแต่มันทําให้ฉันรู้สึกแย่มันดูเหมือนสมองเลยฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยอ้คุณใจอยู่นี่ไงแล้วมันคืออะไรอคิดไปนะแต่ฉันจะเปิดตู้เซฟเองและข้างในคือเอว้ารถเข็นเด็กน้อยน่ารักจังเลยและใครนอนอยู่ในนี้นะแม่จา๋ามันคือของกระดุกเล็กๆอะเอามันออกไปออมีกล่องใหม่มาแล้วโอเคเราใกล้จะเห็นความจริงแล้วเออคราวนี้เธอต้องหาคุณแจให้เจอนะ มีปัญหามีบางอย่างที่นุ่มแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมในนี้ด้วยอ๋อฉันคิดว่ากุญแจอ,อยู่ข้างในนะเราต้องเจาะมันเข้าไปรู้สึกเหมือนเจลลี่เลยอ๋อฉันรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่ามันเจาะได้ยากจริงๆฉันกำลังเข้าใกล้กุญแจแล้วอ๋อนี่ไงกุญแจเอ้ oh, yeah! อยเย่อีมือเหนียวจังแลวอะไรอย่างนตัวเซลนะเราไม่ไหวแล้วอยากลุ้ยอโอแดนซ์ด้วยชจางถลกลากออกไปนัน่นแล้วค่ะ ไช่เลยฉันไม่อยากไม่เดาไปออกมาแนละ้วตีเลยตีเลยเฮเธอเคมะเยี่ยมงั้นแล้วก่องต่อไปมันแล้วเราต้องไปหาคุณแจนี่มันฝันร้ายชัดๆเลยนะจ๊ะนี่มันเหมือนหนูเลยฉันจำได้ฉันกลัวนหนูที่สุดอนะเรวเข้ามิสเตอร์มาฉ์นแค่ยอยากได้คุณแจอยาก,กัดฉันนะแต่คุณแจแล้วหรือเปล่าเนี่ <S <S โอ้ไม่นะนี่ไม่ใช่คุณแจเอามานันออกไปเอแต่คุณแจอยู่ไหนอะ โอ๊ย oh, <c oughs> อยู่นี่เองไ <Okay. S 1> หนที่สุด <All right. S 1> มาเปิดตู้เสฟกเ็นดีกว่าพร right. right. ้อมเลยยัง <Yes. S 1> อะไรอยู่ข้างใน <c oughs> อ่ะเออนี่เออฉันถูกน้ำสาดอ่ะหวังว่าจะไม่ใช่เลือดนะไม่ของอะไรทํ้งเป็นสีแดงอ่ะมันจะเลือดหรือเปล่าเนีย <c oughs> ฉันกลัวเลยเนี่เออตื่นแล้วเข้าตื่นซีตัสติกก่อนแต่คือคนตอดใบต้องไ,ไปหาคุณแจนะเอด้าไม่มีปัญหา ว่าคงเป็นของน่ารังเกียจอยู่ข้างในอีกแล้วนะเออมีบางอย่างที่กลมๆแล้วก็ยืดหยุ่นด้วยรู้สึกเหมือนว่ากำลังเจาะหัวใครสักคนเลยอะมือคือ,อะไรอ่ะอืมต้องุดไปเรื่อยๆอ้ไม่เดีเจอคุณแจนะอ๋อนี่ไงคุณแจไปเปิดตูเ้เซฟก็เลยดีกว่าก็าจะเป็นคุณแจับสำหรับตูเ้เซฟตู้นี้แหละแล้วอะไรอยู่ข้างในนะเออดูเหมือนปุ่มอะไรสักอย่างแดนอยากกดไหม เอาเลยเออกรกดดีกว่าก็ได้กดแล้วนะเอออะไรกินเมียแม่จ๋าให้ตายฉันถูกล่าด้วยของเหลวเยอะมากเลยบอกว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะเออแดนมีกล่องใหม่มาแล้วไปเปิดแล้วเข้าเออฉันต้องไปอีกแล้วเอาล่ะมาดูกันว่าอะไรข้างในวันนี้แม่เะไขยับได้อีกแล้วแต่กุญแจอยู่ที่ไหนอะเออเออเออฉัน อยู่ไหนอ่ะเอ้อเดิแล้วแต่ oh <yeah. S 1> ะอะไรอยู่ข้างในอ่ะเอาไม่นะสิ่งนี้ฉันก,ก็ไม่ควรหนูก็คือมาแรงสางขนาดตัวใหญ่ถ้า,าก่อนนี้คนฉันเลยอ่ะตอนนี้ต้องรีบไปเปิดตูเ้เซฟแล้วอะไรอยู่ข้างในนะโอ๋อมีอ่ะมีอ่ะเอะอ,อฉันพยายามจะไม่ขยับแต่มีแมงมุมขนตัวใหญ่หยุดวนหน้าฉันนะเอาเออกไปทีแดง มันคือแมงมุมตัวใหญ่มากเลยอ่ะจบกันมันต้องกินฉันแน่ๆทำไงดีฉันสอดมันออกแล้วน่ากลัวมากนี่อะกล่องมาแล้วอีกแล้วมันมีกี่กล่องกันนะฉันหวังว่ามันจะไม่มีสับปลาดอยู่ข้างในเอ๊ะมีบางอย่างเลื่อนๆอีกแล้วทำไมฉันถึงเจอ้านหน้าขยะขยะแงอะเอาล่ะเราต้องตั้งใจหากุญแจสัมผัสมันแล้วฉันนู้ถึงอึเลยอ่ะน่าขยะขยะแงจริงๆ เลยนะไม่มีกลิ่นเหมน็นงั้นก็ดีอ๋อฉันพบกุญแจแล้วเออมี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมอ๋มันคือกุญแจพิเศษเป็นเลยอะไรอยมางอย่างน้อยก็มีสิ่งดีๆอยากลองไหมแดนก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้จะเปิดตู้แล้วนะอะไรอยู่ข้างในนะต้องเป็นของดีแน่ๆม,มาดูกันเออมันคือฟักทองนั่นเหรอฉันบอกแล้วมันดีฟักทองจะไม่ทําอะไรเราหรอกแล้วลอ,นะอะไรอยู่ข้างในอ่ะมีอ๋อกุญแจอยู่ข้างใน เราจะออกไปจากคุกนี่แล้วในที่สุด, yeah! yeah! ดเย้เย่เราด้ออกจากห้องนี้แล้วออกไปกันเถอะฉันเหนว่อเราจะลืมเรื่องนี้เหมือนฝันร้ายนะมันลองเปิดกันเถอะเย้ yeah! มันได้ผลล้รีบออกไปกันเถอะเย้ yeah! <Come on. S 1> เออไปกันเลย <You. S 1> สวัสดีทุกคนเรามีชาเล้นชามอาหารครื่องใหม่มาดูกันว่านา้อยฟิบี้ต้องการอะไรต้องอย่างนี้สิเธอต้องการเครื่องดื่มทำได้ การอื่นต้องเทนมในข้าวปั้นจากนั้นก็เพิ่มไอศครีมชิ้นหนึ่งลูกเยี่ยมบาและใน,นคุณวัตถุดิบที่น่าสนใจที่สุดผ่านสีดำมันจะช่วยให้ฉันสามารถทำโกโก้ที่มืดมันที่สุดในโลกได้ทั้งใต้พิภพด้วยทำอะไรอย,อย่างไม่น่าเชื่อตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันว้าวเป็นโทนสีดำที่สวยงามติงเอาแก้มบาเยี่ยมเทโกโก้ hey, go, go. จากนั้นก็บีบวิปครีม กลับมาอร่อยเกินบรรยายต้องเพิ่มเยลลี่มามุมด้วยพร้อมแล้ว i อ้สไอเดยสีดำคนเธอมันแปลกเสมอเลยเดี๋ยวฉันแสดงกโก้ที่สมบูรณ์แบบของฉันให้ดูเนอะฉันต้องการน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ฉันชอบมันมากเทน้ำเชื่อมใส่จานจากนั้นก็จุ่มลงไปในแก้วต่อไปก็ไอศครีมสีแดงเหมือนตาของฉันและนมอีกเยอะๆใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปันแล้ก็ปั่นให้เข้ากัน ันต้องการน้ำแข็งรูปกระดูกด้วยมันมีเยอะมากเทเครื่องดืง่มใส่แก้วเท่านี้ก็เรียบร้อยเสียบหลอดแล้วก็ชิมได้เออฉันไม่ได้คิดอะไรเลยสมองฉันไม่เล่นตอนท้องว่างเออกระดูกอันนี้ดูคล้ายกับคนที่ฉันเพิ่งกินมาฮาข,ขอลูกตา เอาละใสทั à, e ้งหมดลงไปในแก้วตอนนี้ก็ต้องการนับอัดลมต้องเปิดฝาก่อนเปิดไม่ได้เอเซเอามาให้ฉันช่วยขอบคุณเทน้ำอัดลมใส่แก้วที่มีลูกตาเมียมเมียมอร่อยปอดกระป๋องด้เอ้ยสนุกจังพวกเธอก็สสุกเหมือนกันใช่ไหมมันเล่นนิดหน่อย โอ้โทษทีตอนนี้ก็เหลือแค่เพิ่มไอศครีมหนึ่งลูกทุกอย่างก็เรียบร้อยพอใจจังเลย <Come on. S 1> ลองได้เครื่องดื่มพวกแกดนเจ๋งทั้งหลายหนูอยากลองแก้วนี้ก่อน <What? S 2> ทำไมแก้วนี้ถึงมีลิลลีออ่ลูกตาเยอะขนาดนี้เงี้ยแปลกจังงั้นก็มาลองกันอืมคือไอศครีมรสมะนาวด้วยอย่าลิลลีลูกตาก็อร่อยมือนก และน้ำก็อรอ่อยสุดเจ๋งอะหนูกินหมดเก้าแล้วเจ๋งมากมาก <S <S แล้วอะไรเนี่ยแมงมุมดูน่ารักจังเลยมาลองน้ำกันดีกว่าเอ้ยนะเขาอยากขี้แงมันเหมือนทำมาจากถ่านเลยลื้นก็ดำด้วยย่ที่สุดหนูไม่ชอบ <S 2> <S 2> แล้วนี่คืออะไรว้านี่เจ๋งจังอยากลองแล้วอร่อยอ่ะ แล้วอะไรอยู่ในแก้วเนี่ยอ๋อมันคือน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่นะเอาล่ะต้องเลือกผู้ชนะแล้วหนูขอเลือกซอมบี้ <Yeah. S 1> อร่อยนะฉันชน,นะสุดยอดมากอดกันและครั้งนี้เราต้องทำอะไรพี่บีบตัดสินใจหรือยังนะใช่แล้วมันคือเบอร์เกอร์เจ๋งเออเลือกได้ดีเดี๋ยวฉันจะทำเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดที่เป็นสูตรเด็ดของฉันเอขงขนมปังมันห่วย แต่สีแดงของฉันสิดูน่าทึ่งมากว่าไหมเออมันก็ฉันต้องหาอะไรที่อยู่ใต้โต๊ะโอ้ที่นี่ขยะเยอะมากนี่คืออะไรเปิดกล้วยฉันไม่ต้องการฉันต้องการขนมปังอาฉันเจอมันแล้วมันเหมาะกับฉันบางดูสิฉันจะขนมปังที่ฉันต้องการมันอยู่ใต้โต๊ะมันน่าขยะแยงไม่มันคือสิ่งที่ฉันต้องการมาหั่นผักสักนิดหน่อย เันเลยไม่ถึงใช้มีดไปแล้วแต่มันสนุกจังเลยแบบนี้ซอมบี้หยุดนะ <B ingo. S 1> แต่ทำต่อเถอะในทำให้ฉันนึกไอเดียดีๆได้นบผักสลัดมาทำเบอร์เกอร์ตอนนี้ก็มาทำเนื้อ,อย่างกันเยี่ยมมากมันออกมาสมบูรณ์แบบวางบนเบอร์เกอร์ต่อไปก็เพิ่มมะเขือเทศสดๆด,ดีจนฉันมีกองและพิ่แหลมความที่สามารถอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการและชีสก็เป็นรูปฟันแหลมๆด้วยแล้ววางไปที่ขนมปงัง วอลลงไปเลยจากนั้นก็ด้านบนจะเป็นพริกสีแดงเป็นเนขาแล้วก็มีดวงตาเบอร์เกอร์แวมพายสุดสมบูรณ์แบบพร้อมแล้วั่นมันน่าขันแสดงให้รู้ว่าเบอร์เกอร์จริงๆก็เป็นยังไงฉันต้องการสิ่งประดิษฐ์ล่าสุดของฉันเครื่องสร้างกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าจากเครื่องนี้ช่วยให้ฉันฟื้นคืนชีพทุกสิ่งได้อ๋อหมายถึงทำาให้สุกนะเราแค่ต้องการใสร่ไฟฟ้าแรงไรโอ้ยแย่เหมันได้ผลฮะ ราส่งพลังแล้ก็เจ๋งสุดๆและของฉันสุกในไม่กี่วินาทีต่อไปเราต้องการขนมปัง <Okay. S 1> และมันต้องเป็นสีดำใส่ผงก,กาดหอมจากนั้นก็ใส่เนื้อชีสและมะเขือเทศต่อไปก็พริกหยวกที่เราต้องทำให้เป็นฟันหลมแหลมพร้อมแล้วตอนนี้ฉันต้องการฟลิงไฟไม่น่าแล้ฉันสามารถใช้มันทำเป็นขาบเบอร์เกอร์ของฉันได้ไงล่ะแต่ต้องเป็นสีเป็นสีดำก่อน สุดท้ายดวงตาสีแดงสุดหลอนมันดูสยองขวัญใช่ไหมเรียบร้อยโอ้ทุกคนทำเสร็จแล้วอีกแล้วฉันต้องการขยะต้องอย่างนี้สิฉันเจอขอนที่อร่อยมากมมันคือไวรัสมันคือสิ่งที่ทำให้ฉันกลายเป็นซอมบี้ฉันหวังว่าน้อยๆเฟี้จะกลายเป็นเหมือนฉันเมื่อลองเบอร์เกอร์ไวรัสอันนี้ใส่มือฉันแทนชิ้นเนื้อแล้วก็รากไวรัสให้ทั่ว พร้อมแล้ว Come on ว้าวเบอร์เกอร์ดูน่าสนใจทั้งนั้นเลยแต่หนูยรอนนิก่อนมันดูน่ารักมันลองกันเลยอืมอร่อยอ่ะแล้วนี่คืออะไรแฟร์เหรออร่อยโอเคสุดยอดมาลองเบอร์เกอร์กันเถอะอืมไม่เศษ็จไปเลยหนูชอบมากๆไม่เสียเก่งนะ แม่นนท์แล้วนี่คืออะไรสมบีร์กพยายามแล้วงันก็ต้องลองสักหน่อยอ้ยเออมือยังไม่ชีวิตอยู่เอกไปนะอะไรดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบบางก์ของฉันเมื่อกี้น่ากล,วมมาลัวมากและหน่อขอเลิกเวนสเต็ปเป็นผู้ชนะฉันรู้อยู่แล้วไม่เคยเทียบฉันได้อยากรู้จังว่าครั้งนี้ฟิล์มอยากกินอะไร โอ้มันคือแพนเค้กง่ายมากๆถึคนลงมือเลยฉันว่าไม่มีอะไรายากมากหรอกเริ่มเลย hmm. ฉันลืมราจะวาดแป้งแพนเค้กเป็นอะไรดีแมงป่องสันเลียงน่ารักตัวน้อยของฉันอย่าดูนะเริ่มมาก,กันดีกว่าฉันนึกไอเดียจริงๆเลยจะทำแพนเค้กเป็นรูปข,ข,ข้างเขาผพมันน่ารักมากๆบิ๊บบี้ต้องชอบแน่นนะแค่ต้องวาดตามแบบข้างเขาแป๊เๆเท่านั้นเรียบร้อย ตอนนี้แกก็บินไปได,ด้แล้วก่อนมาทำค้างคาวเพิ่มอีกสองสามตัวดีกว่าทุกอย่างจะเสร็จในไม่ช้าโอ้ค้างคาวฉันก็อยากกินมันเป็นอาหารเชา้าฉันทำอะไรดีนะจีด,ด้วยในนี้ฉันมีสมองของคนที่น่าสนใจมากมายตอนนี้ฉันจะกินสมองของศิลปินเพื่อวาดแผ่นเค,ค้กที่อร่อยที่สุดสมองที่น่าป่วยของฉังนเอาออกไปก่อน ตอนนี้ฉันต้องการสมอ,อันนี้หวังมันจะได้ผลฝาบเออะอะไรขึ้นกับร่างกายของฉันฉันรู้สึกเหม็นเขียวไม่เป็นไรฉันจะแก้ไขทุกอย่างฉันต้องวาดรูปแผนดเคตอนนี้มาสร้างผลงานชิ้นเอกกันอืมมันออกมาสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อต้องประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันและนี่คือผลงานชิ้นโอดแดงโอ้ต้องอย่างนี้สิง,งานของซซมบี้เก่งจริงจริง เสงบ้างต่าละขังข่าวออกมาแล้วแล้วก็มาทําเป็นแซนด์วิชแพนเค้กสสนอร่อยเทมิสครีมเล็กน้อยแล้วก็ปิดด้วยแผนเค้กมันดูน่าอร่อยจริงๆ <Yeah. S 1> จากนั้นก็ราดน้ำเชื่อมสตรอบเบอรี่ให้ทั่วเรียบร้อยโออฉันมีไอเดียแล้วฉันอยากทำให้ซซมบี้กลัว ah. ฉันจะดื่มเลยของนายถ้ยถามันทำมาจากน้ำเชื่อมสตรอบเบอรี่เนาะเสร็จแล้ว จริงวะเออไม่เลวแผงแคกของฉันก็พร้อมแล้วได้เวลาที่ฉันต้องประกอบแมงป่องของฉันแล้วแค่ต้องรู้สึกมาประกอบกันและเราก็ได้แมงป่องสมบูรณ์แบบที่พี่ต้องชอบมานแน่แน่ฉันรู้สึกตะกี้จะหมูเออชื่อเออมันเต็มไปด้วยน้ำหมูกทำไงดีกิแนแนงแ้กอย่างนี้แล้วกันหนูจะหลับตาเรื่องัน้นเป็นจันนี้เอ,อแล้วนี่คืออะไรอ่ะมันดูมกืกมืน้ำเชื่อมหรือเปล่านะ ไม่มันคือน้ำมูกนืา,ขาอขี้ขี้ใหญ่แล้วเวนซ์ร์ทำอะไรมา oh, <man. S 1> แมงป่าวน่ารักจังเลยมาลองกันดีกว่าอืมอืมก็งันๆน่ะแล้วของแวนไพล่ะอ๋อ oh. มันคือขางข่าวตัวเองน้อยเจ๋งจังเลย <laughs> บินได้ด้วยดูสิลาลาะละ่โ oh, <laughs> อ้อร่อยมากเดีชอบนะเ <No. S 1> นีอยากกินมากกว่านี้ <laughs> มันไม่เสร็จไปเลย เราตัดสินใจแล้วแบมพายชนะโอ้ย oh yeah, นี่เป็นชัยชนะครั้งแรกของฉันขอบคุณคุณโหนเกเควมี่